สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาระบายความอัดอั้นตันใจนะคะ ในการทำใบขับขี่ คือต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยขับรถที่ไทยมาก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็มาเพิ่งมาเริ่มต้นทำใบขับขี่ที่ต่างประเทศ ก็คือเริ่มต้นจากศูนย์หมดเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยมันจะมีการเรียนทั้งควบคู่กันไปทั้งภาคปฏิบัติแล้วก็ภาคทฤษฎีก็คือเรียนในห้องรวมกันหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีจอให้ทุกคนนั่งจ้องแล้วก็ทำข้อสอบไปด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการออกขับตามถนนกับครู ซึ่งเราจะนั่งไปกับครูนะคะ แล้วก็เราเป็นคนขับครูเป็นคนนั่งข้างๆ แล้วก็ครูเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ของตัวเอง มีทั้งคันเร่งเบรกแล้วก็คลัตช์นะคะ ของครูเองของเราก็มีของเรา คือต้องบอกว่าเราไม่เคยขับรถที่ไทยมาก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนขับรถที่นี่เนี่ยเราเริ่มต้นจากศูนย์ และมันก็ยากมากสำหรับเรา เพราะเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นนะเราตื่นเต้นทุกครั้งที่เราต้องออกถนน คือเดี๋ยวขอกลับไปที่ข้อสอบข้อเขียนหรือว่าสอบภาคทฤษฎีก่อนนะคะ คือสอบภาคทฤษฎีเนี่ย เราสอบผ่านไปแล้ว เราสอบผ่านในครั้งแรก ถามว่ายากไหม มันก็ยากเนาะ มันยากในเรื่องของภาษา แต่ว่าเราใช้เวลาอยู่กับมันเยอะมาก คือการสอบข้อเขียนหรือว่าภาคทฤษฎีเนี่ยเราสามารถท่องจำได้ไง เราสามารถไปฝึกไปนู่นนั่นนี่ มันก็จำขึ้นสมองได้เนาะ มันก็ถือว่ายากไหมมันก็ยากระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ยากกว่ามันคือสอบขับค่ะ หรือว่าภาคปฏิบัติ คือเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วก็กลัวรถ กลัวถนน กลัวไปซะทุกอย่าง บวกกับภาษาที่ครูพูดมาเนี่ยมันเป็นภาษาทางการไง บางทีเราก็ฟังรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้างนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะในการขับเนี่ย คือตอนนี้เราขับออกถนนกับครูไปแล้วประมาณเนาะ น่าจะประมาณ10กว่าครั้งแล้วมั้ง แล้วทุกครั้งที่ขับเนี่ยมันจะมีข้อบกพร่องตลอดเลย คือมันจะเบรก อะไรเรียกอะไรแล้ว เบรกกระทันหันบ้าง เหยียบคลัตช์ไม่ทันบ้าง รถดับบ้างละรถดับเนี่ยน่าจะเป็นปกติธรรมดาสำหรับคนมือใหม่ที่เรียนเกียร์กระปุกอยู่แล้วเนาะ คือมันดับมันเป็นเรื่องปกติอ่ะก็ตัดไป แต่ว่าปัญหาใหญ่คือเนี่ยเวลาเลี้ยวหรือเวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรที่เนี่ยที่นี่กฎของเขาก็คือกระจกกระจกโชคกระจก คือมันต้องแบบขนาดนี้เลยอ่ะมันต้องแบบมองจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าคุณชำเลืองมองกระจกแล้วคุณมองไม่ใช่นะคุณต้องมองแบบให้ครูเห็นว่าคุณมองจริงๆอ่ะแล้วจุดนี้เป็นจุดที่เราพลาดมากเรามองกระจกชำเลืองแค่นั้นแล้วเราก็เลี้ยวเลย ซึ่งมันไม่ได้ไงมันไม่ได้ เพราะที่เนี่ยเป็นเขาใช้จักรยานกันเยอะสมมติว่าออกตัวไปแล้วจักรยานมาตายเราอะตาย คือ <coughs> ขอโทษค่ะ มันเป็นปัญหาใหญ่มาก คือแล้วเรารู้สึกว่า ทำไมมันยากขนาดนี้ทำไมเราจำไม่จำสักทีทำไมเราทำไม่ได้ มันเครียดมันท้อค่ะ ท้อมากทุกคนเพราะว่า ค่าเรียนแพงมากขอบอกแพงมาก ดาวน์รถได้คันหนึ่งเลย คือตอนนี้เรายังไม่จบนะคะ ตอนยังเรียนไม่ครบเลยนะ แต่ตอนนี้เราจ่ายไปแล้วเบื้องต้น ประมาณ 20,000 โครนนะคะ20,000 กว่าโครน 21,500 โครน ตีเป็นเงินไทยนะคะ ก็น่าจะประมาณแสนนิดๆเสียดาย เสียดายเงินมาก คือมันเป็นเงินที่เยอะนะ มันทำอะไรได้หลายอย่างนะ เงินประมาณนี้ถ้าเป็นบ้านเรามันทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะ และคิดดูสิ คือตอนนี้ยังไม่จบแล้วกว่าจะจบเนี่ยมันต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ โอ้โห เสียดายค่ะ เสียดาย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่ได้ทำไมมันจำไม่ได้ คืออย่างปัญหาใหญ่ของเราคือการเลี้ยวอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ถอยหลังอ่ะ ถอยหลังเข้าจอด ถอยหลังเข้าซองอ่ะ เราทำไม่ได้ เราเคยไปลองขับกับสามีแล้วนะคะ สรุปบ้านแตกค่ะ พร้อมพร้อมมากเลย พร้อมปะทะ มันไม่ work เลยเนาะจริงๆทุกคน จริง ๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆ การเรียนขับรถกับสามีเนี่ยใช้ไม่ได้กับทุกคนนะ พัง มีแต่พังกับพัง เดี๋ยวก่อน <coughs> คือตอนนี้เนี่ยเราเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันหมดโปรไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เวลาเราจะออกขับเนี่ย เราต้องจ่ายเป็นรายครั้งไปก็เหมือนกับว่าซื้อชั่วโมงเพิ่ม คือชุดหนึ่งชุดเขาเรียกอะไรเขาเรียกหนึ่งคอร์สนะเขาเรียกหนึ่งคอร์สเนี่ยเขาเรียกประมาณนี้นะ หนึ่งคอร์สเนี่ย เท่าไหร่รู้ไหมคะว่าค่าเช่ารถเท่าไหร่ต่อครั้ง 45 นาที จ่ายครั้งละ 650 650ตีเป็นเงินไทย ขาด คิดเรียกอะไรขาดเกินนิดหน่อยประมาณ 3,500 45 นาทีนะ 3,500 แม่เจ้า มันเยอะ มัน ไม่อยากจ่ายมากไปกว่านี้แล้วอะ คือต้องบอกนะคะสำหรับคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย แล้วคุณมาทำใบขับขี่ที่เมืองนอก โดยที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์ขับรถที่ไทยมาก่อนเลย แล้วคุณทำได้เนี่ย ต้องบอกว่าคุณสุดยอดมากเลยนะคะ คุณเก่งมากอะ เราขอคารวะเลยอะ เราไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่เราจะผ่านไอ้สอบขับเนี่ย คือทุกวันนี้เนี่ยเรายังขับแบบโอ้ขาดขาดเกินเกินทุกครั้งเลยอะกลับมาถึงบ้านแล้วรู้สึกว่าเครียดมาก คือก่อนไปเนี่ยตั้งใจว่าเฮ้ยวันนี้เราจะทำให้มันดีนะ วันนี้เราจะมองซ้ายมองขวา คือเราจะตั้งใจจะทำให้ได้ แต่พอไปอยู่ในสถานการณ์จริง เหมือนเดิม คือ มันต้องมีปัญหา มันต้องมีสะดุด มันต้องมีลืมมอง มันต้องมีครูพาไปถอยเข้าซอง ถอยแล้วถอยอีกก็ยังจำไม่ได้อีกว่าเขาทำยังไง คือจริงๆเขาก็อธิบายนะ เอ้ยว่าต้องมองอยู่นู่นอย่างนี้นะ แต่ปัญหาคือ บางคำบางประโยคเขาเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่อง เราฟังไม่ออก แต่เราดูในคลิปของหลายๆช่องที่เขาทำที่ครูสอนขับรถเขาทำเนี่ย เราก็พอรู้บ้างแหละ แต่พอไปลองทำเหมือนเขาจริงๆ มันไม่ใช่อ่ะ มันทำไม่ได้อ่ะ มันอะไรของมันก็ไม่รู้ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย ท้ออ่ะ คือรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมมึงโง่ขนาดนี้อ่ะ ขอโทษนะพูดไม่สุภาพ จริงๆรู้สึกว่า ทำไมคนอื่นเขาทำได้แล้วทำไมเธอทำไม่ได้ทำไมอ่ะ คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะได้สอบขับเมื่อไหร่จะผ่าน จริงๆตอนนี้เราเพิ่งเริ่มทำใบขับขี่นะ ตั้งแต่เริ่มตรงเขาเรียกที่ เข้าห้องเรียนน่ะ น่าจะประมาณเดือนกลางเดือนมีนาค่ะ กลางเดือนมีนา ตอนนี้ก็ผ่านมาก็หลายเดือนแล้วเนาะมีนา กุมภาเฮ้ยไม่ใช่สิ มกราไม่ใช่มีนาขอโทษค่ะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภานี่ก็จะ5 เดือนแล้วเนี่ย คือจะ5 เดือนละมันนานไปไหมอ่ะ มันนานไปไหมอ่ะ จริงๆคือที่โรงเรียนที่เราไปเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนของคนเดนมาร์กนะคะ ทุกคนที่มาเรียนเนี่ยเป็นเด็กเดนทั้งหมดเลย คือเป็นคนเดนทั้งหมด และเป็นคนที่อยู่ในรุ่นประมาณอายุประมาณ 17-18 คือที่นี่เนี่ยพออายุ 17-18 ปุ๊บเขาเริ่มไปเรียนใบขับขี่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเป็น ต่างชาติคนเดียว และเป็นคนที่น่าจะแก่ที่สุดเลยในนั้นนะแบบเด็กๆเขาก็ไปกันไกลแล้วเขาคง <coughs> คือด้วยความที่มันเป็นภาษาของเขาเองไงเขาไปกันหมดแล้วเขาผ่านกันหมดแล้วอะ แต่สอบขับเนี่ยก็น่าจะ ก็คือยังน่าจะยังไม่ผ่านทั้งหมด แล้วก็รวมนั้นก็คือเป็นเราด้วยที่น่าจะเป็น คนสุดท้ายของรุ่นละมั้งที่จะผ่านเนี่ย ก็ อยากจะฝากทุกๆคนนะคะว่าถ้าคุณมีแผนจะมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ไปเรียนเถอะค่ะ ไปเรียนใบขับขี่มาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันสะดวกหลายๆอย่าง อย่างน้อยมันก็เป็นภาษาของเราเอง เราพูดคุยสื่อสารกับครูรู้เรื่อง แล้วก็การที่เราขับเป็นมาแล้วเนี่ย มันทำให้สะดวกในการ ควบคุมรถ เรารู้แล้วว่า เบรกยังไงให้มันนิ่มที่สุด ออกตัวยังไงไม่ให้รถดับขึ้นเนินทำยังไง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำยังไงอะไรเงี้ย คือถ้าเรารู้มาบ้างแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ที่เหลือเราก็แค่มาสู้รบปรบมือกับภาษาของเขาเท่านั้นเอง ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ที่กำลังเริ่มทำใบขับขี่ สู้ๆค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเรียนสอบใบขับขี่ผ่านสอบผ่านนะสอบขับผ่าน เราจะฉลอง <laughs> เราจะปิดซอยฉลอง เราจะปิดบ้านฉลองเลย มันเป็นอะไรที่สุดยอด มันคือความสำเร็จ เพราะว่าใบขับขี่อ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไร เป็นใบเบิกทางสำหรับหลายๆอย่างเลยนะคะ ถ้าเรามีใบขับขี่นะ เราก็จะหางานได้ง่ายขึ้น การเดินทางของเราก็จะสะดวกขึ้น ยิ่งถ้าบ้านเราอยู่นอกเมืองนะคะ แล้วรถเมล์ที่เนี่ยมันไม่ได้มีทุก 5 นาทีเหมือนบ้านเราไง มันมีแค่บางทีถนนบางเส้นนอกเมืองมีแค่สายเดียว วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย วันจันทร์ถึงเสาร์เนี่ย มาครึ่งชั่วโมงมาครั้งหนึ่ง และถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันอาทิตย์เนี่ย มาชั่วโมงละคัน แล้วคิดดูถ้าคุณต้องไปธุระนู่นนั่นนี่ โอ้ยลำบากค่ะ อาศัยพึ่งสามีอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เราต้องพึ่งตัวเอง เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังจะเริ่มต้นทำใบขับขี่ ที่อยู่ต่างประเทศ ขอให้คุณประสบผลสำเร็จทุกๆคนนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ สู้ๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ